สวัสดีค่ะ อาหารปักษ์ใต้ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาทูต้มขมิ้นค่ะ สูตรบ้านๆนะคะ สูตรปักษ์ใต้ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบแล้วก็มีปลาทูค่ะสี่ตัว เอาเหงือกออก เอาไส้ออกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วทำการบั้งๆนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ เราทำทั้งตัวเลย แล้วก็มีขมิ้นสดค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ทุบนะคะ พริกแดงจินดาทุบ หอมแดงทุบค่ะ กระเทียมทุบ มีน้ำตาลทรายค่ะ รสดี เกลือค่ะ มีแค่นี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาต้มปลาขมิ้นกันนะคะ ตั้งน้ำค่ะ ใส่ในหม้อนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ หนึ่งช้อนชา เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ แล้วก็สมุนไพรค่ะ ตะไคร้ทุบค่ะ ใส่ลงไปเลย เราเน้นเครื่องนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆค่ะ หอม แล้วก็หอมแดงทุบค่ะ เจ็ดแปดหัวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมทุบค่ะ ขมิ้นค่ะ สามแง่ง แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่สีเหลืองสวยเลยนะคะ ต้มปลาขมิ้นค่ะ เราจะใส่ใบมะกรูดนะคะ ฉีกๆค่ะ ลงไปเลย เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ อันนี้เป็นปลาทูสดๆเลยนะคะ สดๆเลยค่ะ เราใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ สี่ตัว เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดือดแล้วค่ะ เราจะปรุงด้วยรสดีค่ะ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายไม่ต้องเยอะค่ะนิดนึง พริกแดงจินดาทุบค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ต้มปลาทูขมิ้นนะคะ ของเราเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ สีสันสวยค่ะ เราจะขอชิมรสชาติลงน้ำซุปหน่อยค่ะ รสชาติพอดีนะคะ เราเติมเกลือค่ะ แล้วก็รสดีลงไปนะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เราตักต้มปลาขมิ้นนะคะ ใส่ถ้วยเลย นี่ทำไม่ยากนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ซดน้ำคล่องคอนะคะ ตักใส่ถ้วยแล้วค่ะ ถ้วยกาไก่คุณย่าค่ะ จากพัทลุง นี่เราตักใส่ถ้วยเลยร้อนๆนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ทานสมุนไพรทานดีมีประโยชน์นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวๆเย็นๆค่ะ พัทยา ทานของร้อนๆนะคะ ดีมากๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ ต้มปลาทูขมิ้นสูตรครัวคุณทรายเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือเป็นกับแกล้มนะคะ ชั้นเลิศเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ